สวนแห่งนี้พี่แวนเขาปลูกไว้นะครับใช้ตั้งแต่ทุเรียนอายุ2ปีขนาดนี้ทุเรียนอายุ4ปีเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งแรกที่เรียกว่าสอนเป็นและเกิดความมหัศจรรย์ครับเพราะว่าเขานั่นนะครับไว้ทุเรียนต้นละ50าสิบกว่าลูกนั่นเองครับใน1ต้นทุเรียนแล้วเป็นเรื่องแปลกครับใช้อย่างจริงจังกับ3เกลอที่สําคัญครับทั้งหมดทุเรียนนี่นะครับร้อยกว่าต้นพามาสวนที่เขาลงมือทําเองตั้งแต่เริ่มต้นนะครับวันนี้มาเห็นผลว่า สอนเป็นต้นทุเรียน4ปีให้ผลผลิตจริงไหมครับ <succ ot> ต้นหนึ่งนี้50กว่าลูกจริงครับ <ou> <yeah> ถ้าจริงอย่างนี้พี่แวนบอกผมหน่อยครับตอนที่นํามาใช้ตอนมันต้ออายุได้2ปีนะที่เราปลูกเองใช่ไหมครับที่นี่ปลูกเองแล้วพี่แวนเอามาใช้ยังไงครับตอนมัน2ปีนะก็มาใช้ฉีดบารุงต้นฉีดใบปกติครับไอ้น้ำหนึ่งพันต่อ1ชุดครับ ครับมันยากไหมครับในการที่อยู่ในระดับที่สูงแบบนี้แล้วก็ชันด้วยอย่างเงี้ยมันยากต่อการทําการเกษตรไหมครับม,มันไม่ยากครับถ้ามีการระบบการจัดการของสวนที่ดีครับก็ถือว่าง่ายเลยง่ายครับแล้วเราใช้หญิงเกษตรด้วยไหมครับตอนนั้นนะ่ะเพิ่งมาจะเริ่มใช้2ปีหลังครับ2ปีหลังอ๋อแต่ตอนนั้นใช้เฉพาะคู่หูก่อนใช่ใช้คู่หูก่อน2ปีอะไรที่มันแตกต่างจากชาวบ้านที่ในบริเวณนี้ก็รู้กันอยู่ว่าใช้พวกใช้เคมีถูกไหมครับครับพี่แวนเป็นคนที่มาพลิกฟื้นใช้3ามเกลือ เรียกว่ารุ่นแรกเลยว่าได้ถูกไหมครับ,รบแล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นนะที่เราเอามาใช้ใบเขาออกยอดมายาวใบสวยครับใบลัดอ่อนใบใหญ่ใบยาวเขียวหนาสวยโดยที่เราไม่ต้องไปพ่อนอะไรยุ่งยากครับใช้แต่กู่หูนะครับสองตัวนี้ก็เอาอยู่ครับพอมันมีเรื่องใบเรื่องต้นอะไรดีเนี่ยพี่แวนครับหลังจากปีนี้พี่แวนตัดสินใจว่าจะสอนเป็นครั้งแรกเนี่ยพี่แวนมีบำรุงอะไรเพิ่มเติมไหมครับของสามเครือ ครับก็ช่วงทําใบผมก็เอายิงเกษตรมาใส่ต้นหนึ่งละ2กิโลกิโลครับห่างกัน 15- 20ถึงวันครับพอเราได้ใบมาครบสองยอดใบนะครับเราก็ฉีดสารสมอาหารโดยใช้คู่หูหนึ่งเท่าตัวนะครับตัวเพนก็เพิ่มเป็นสองซองไขตัวซานยังเป็นหนึ่งขวดต่อน้ำหนึ่งพันลิตรครับฉีดสารสมอาหารไปที่ใบเขาเพื่อที่เราจะกระตุ้นเอาดอกเขาก็หมายความว่าพี่แบนเพิ่มเติมเข้าไปเพราะวันปีนี้เราจะเอาแน่นอนแล้ว แล้วมีชาวบ้านแถบบริเวณนี้เขาบอกไหมว่าสอนเป็นเนี่ยมันจะยากไม่ควรจะไว้เยอะหรือว่าการไว้ผลผลิตยังไงคนใหญ่ๆเขาก็บอกกันนะครับว่าทุเรียนปีแรกอย่าไว้เยอะส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ประสบความสาเร็จเพราะว่ายอดเขาไหลเยอะเพราะว่าพื้นที่ตาบนกรุงชิงฝนเยอะยอดมันจะมาไม่หยุดครับทุเรียนสาวปีแรกกาลังเขาเต็มครับอ๋อ,อกำลังเต็มพอฝนตกมากๆเนี่ยยอดเขาจะมากันตลอดเวลาแทบจะไม่ได้ไปยุ่งกับลูกเลยถูกไหมครับใช่ ดังนั้นลูกก็จะส่วนใหญ่จะไม่มีเพราะฝนมาตกด้วยจะ,จะร่วงด้วยจะอะไรด้วยโอ้อครับแต่พอเราใช้สามเกลอือใช้สามเกลือมาลัดอ่อนมาก็ไม่ร่วงครับช่วงลูกไข่ไก่ก็ไม่ร่วงครับแปลงนี้แล้วชาวบ้านเขามาดูแล้วเขาแปลกใจไหมครับเขาก็แปลกใจครับเขาบอกว่าถ้าเราใช้แผลพันธุ์ทั่วไปอย่างใช้เคมีอย่างนี้ก็ป่านนี้คงจะไม่เหลือเลยครับ<อ>เหลือแต่กิง่งแล้วใช่ <laughs> พี่แพนครับจากเชฟนะครับมือหนึ่งอยู่ที่ภูเกต็ตกลับมาทําสวนครั้งแรก เจอครั้งแรกกับสามเกลอก็ปักใจว่าสวนของเขาเอาอยู่คําว่าเอาอยู่ก็คือหมายความว่าสอนเป็นมีสิทธิติดลูกแน่นอนแล้วก็ไว้เต็มที่50ลูกต้นข้างหลังนี่ก็50ลูกที่ผมนับดูเมื่อกี้และต้อนอืนอื่นอีกเดี๋ยวท่านก็ดูนะครับตามที่ภาพได้เห็นกับตาของท่านในขนาดนี้สิ่งสําคัญครับพี่แวนขนาดนี้ลักษณะของลูกน้ําหนักของลูกความเป็นกิโลต่อลูกมันยังไงครับพี่แวนช่วยบอกหน่อยเถอะครับ ครับก็น้ําสวยครับน้ําหยีทีละเอียดดีครับใส้ลูกก็เข้าไส้กล่องครับประมาณ3ามสี่กิโลถึง5กิโลแบปลายครับโอ้น้าหยีน้ําละเอียดทีดีนี่นะครับพี่แวนใช้ระยะเวลาอยู่กับ3ามเกลอนี่กี่ปีแล้วครับ3ปีกับ4ีปีอะไรนะครับตั้งแต่ออกเชฟมาก็ใช้เวลาอยู่กับ3ามเกลอชีวิตของพี่แวนวันนี้ครับคาว่าใช้แล้วดีนะครับใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้พี่แวนลองบอกว่าใช้แล้วดีเนี่ยให้กับพี่น้องได้เข้าใจด้วยครับว่ามันใช้แล้วดีอย่างไร ก็ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วดีตรงที่ว่าเราสามารถลดต้นทุนไปได้เป็นเกือบจาก60-70%ถึงเเทียบกับ100%นะครับนะครับซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็ยังได้โตดีๆจากบริษัทคืนไปเป็นกำไรส่วนเล็กน้อยส่วนต่างอะไรของเขาเพื่อที่จะพาไปจัดการในส่วนเขาได้อีกหลายๆเรื่องครับโดยที่ว่าลดต้นทุนนะครับพี่แวนยอมรับไหมครับว่าใน3ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่แวนได้กำไรจาก สวนทุเรียนซึ่งพี่แวนเนี่ยเปลี่ยนจากเชฟมาเป็นชาวสวนเนี่ยพี่แวนคิดว่าการทําสวนมันง่ายไหมครับสวนทุเรียนเนี่ยการทําสวนทุเรียนมันแต่ละพื้นที่เรามันไม่เหมือนกันครับครับเพียงแต่ขอให้เจ้าของสวนเขาประเมินในสวนเขาประเมินพื้นที่เขาดีครับมันก็จะไม่ยากขอแค่เราเข้าใจต้นไม้ของเราหรือว่าเรยเอาใจใส่กับเขาครับก็สบายครับพี่แวนที่ผมถามตรงนี้คืออยากจะรู้ว่าพี่แวนสวนชันขนาดนี้นะครับ นี่ยชันมากเลยถ้าดูลงไปข้างล่างเนี่ยเสียวมากครับสวนอื่นผมอาจจะดูว่าธรรมดาเพราะเป็นไร่ที่เขาปรับพื้นที่เรียบร้อยแต่นี่การปลูกทุเรียนบนทพื้นที่สูงและปลูกแบบที่เรียกกันว่าธรรมชาตินะครับไม่ได้ทําเป็นขั้นเป็นอะไรมากมายแต่ว่าพอเดินได้ที่ชันกับที่ราบมันยากลําบากกันตรงไหนครับก็ถ้าที่ชันนะครับมันพื้นที่มันสะเด็ดน้ําเยอะกว่าที่ราบแล้วเรื่องเรื่องโรคอะไรมันก็ลดน้อยกว่าครับแต่ว่าเรื่องการจัดการที่ยากก็คือการ ตัดหญ้าอะไรอย่างนี้ในสวนยากเพราะว่าพื้นที่มันลาดเอนะียงไงครับครับแต่ว่าเรื่องอื่นถ้าเราเข้าใจก็ไม่มีปัญหายิ่งถ้ามามาทําเชิงภูเขาตีนเขาพื้นที่สูงอย่างนี้ก็สบายครับก็หมายความเรื่องโรคจะดูดีขึ้นถูกไหมครับแต่การใช้ผลิตภัณฑ์ละครับผลิตภัณฑ์สามเก ER, ิดต่อที่ราบกับที่สูงต่างกันไหมครับก็ไม่ได้ต่างครับเพียงแต่ว่าบนที่สูงอย่างนี้อากาศเขาอุณภูมิเขาทุเรียนเ็าชอบกว่าพื้นที่ราบอยู่แล้วเพราะว่าอากาศก็ถ่ายเทสะดวกอ บางครั้งเราก็ใช้คู่หูในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะก็เพียงพอต่อพื้นที่ราบสูงครับอดังนั้นท่านที่เคารพครับไม่ว่าจะราบจะสูงจะชันสามเกลือก็เรียกว่ารับใช้พี่น้องเกษตรกรได้อย่างง่ายสะดวกถูกไหมครับครับแล้วก็มกกวไม่ยุ่งยากความไม่ยุ่งยากนี่แหละครับเป็นสิ่งที่พี่แวนนะครับเลือกใช้พี่แวนครับท้ายสุดเนี่ยผมอยากพี่แวนบอกเพื่อนพี่น้องการเกษตรว่าไม่ว่าสวนของท่านจะอยู่ดินแดนไหนภูมิภาคไหน มันสามารถใช้3ามเกลือได้อย่างง่ายอย่างไรเนี่ยอยากให้กระชับให้กับเพื่อนพร้องที่ดูการเกษตรของเราอยู่ในขณะนี้ครับครับก็สามารถใช้เปลี่ยัณฑ์3เกลือนี้ได้ทั่วทุกภาคที่ปลูกทุเรียนนะครับขอแค่ใช้อย่างจริงจังนะครับใช้อย่างสม่ําเสมอครับอาจารย์ครับไม่ใช้แล้วใช้ไป1ปีหยุดไป1ปีอย่างนี้อาจารย์ขอแค่ใช้สม่ําเสมอก็จะเห็นผลลัพธ์ของเขาครับครับมันก็มีครับนักการเกษตรทั้งหลายครับที่ใส่รู้นะครับศึกษานี่ดีอยู่แล้ว ใฝ่รู้เพิ่มเติมครับเจอใครมาพูดอะไรก็ใฝ่รู้ไปเชื่อเขาอีกนะครับยิ่งเชื่อมากท่านกันตายมากนะครับนั่นคือความเสี่ยงครับแต่พี่แวนได้บอกว่าระยะเวลาที่พี่แวนใช้มาเนี่ยนะครับสองสมปีที่ผ่านมาเนี่ยนี่คือคําตอบครับว่าใช้ต่อเนื่องสม่ําเสมอและปริมาณนะครับมันลดต้นทุนอยู่แล้วสม่ําเสมอต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไปใช้เพิ่มเติมช่วงที่ต้องการให้ลูกมีน้ําหนักให้ลูกมีฟอร์มสวยเพื่อจะได้ส่งตลาดอย่างที่เรียกว่าได้เงินได้ทอง พี่แหวนครับ100ต้นในขนาดนี้ปีนี้สักกี่ตันกันครับก็สัก5ตันกว่าๆครับเกือบ6ตันได้ครับ5ตันกว่าๆ<ม>เกือบ6ตัน<ม>สอนเป็นนะครับ5ตันเกือบ6ตันมีความสุขไหมครับจากการที่มาใช้ผลิตภัณฑ์3เกลือจากการเป็นเชฟที่เรารับใช้ทํางานให้คนอื่นแล้วเราก็ได้เป็นรายวันแต่วันนี้เราทํามากได้มากจริงไหมครับพี่แหวนจริงครับก็ภูมิใจครับเพราะว่า เราภูมิใจตรงที่ว่าในสวนของเราคนเข้ามาดูสวนดูอะไรเขาก็เดินแบบสบายไม่ไม่เจ็บคอไม่อะไรคือว่าเขาบอกว่าเขาไปเดินสวนที่ว่าเขาใช้เคมีเยอะพอเขาบบอ้าไปปุ๊บเขาเจ็บคอเขาเวียนหัวอะไรอย่างนี้จ้ะเพราะว่าเนื่องจากมันมีเคมีตกค้างอยู่ใช่แต่ของเหล่านี้เขาได้ความสะดวกสบายก็คือความไม่มีเคมีถูกไหมครับ,ค,รบความเป็นอินทรีย์ดังนั้นพี่น้องครับถ้าท่านใดที่มีความปรารถนาจะให้คนที่มาเที่ยวสวนเราได้รับผลิตภัณฑ์ที่ปลอดจาก คมีทั้งหลายนะครับก็ขอแนะนําว่าสามเกลืออย่างคําจุนคู่โลกใบนี้ก็ว่าได้นะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต